ต่อมันเห็ดเป็นบ่
หืม เดี๋ยวลุงใดกลับมา
ต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้มาบ้านเสลภูมิ พาเฮงเหมา ฝนตก ฝนตกเลยบ่ได้เมียเลย ฝนเพิ่งตกเช้าครับผม ข้าวตกใส่ข้าวเขียว งามคัก มันได้น้ำได้เน้นแล้ว บรรยากาศ สัญญาณภาพเป็นจั่งใดเนาะ ชัดบ่ ไลฟ์สด ไลฟ์สด เอา <laughs> สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ผม
เอ้า ไปมานอนเหรอ ไปอาบน้ำ
อาบน้ำใส่ เพราะว่ามีเสื้อผ้า
ฮะ
เดี๋ยว
<laughs> บ่มีเสื้อผ้า
เดี๋ยว
เสื้อผ้าอยู่ในตู้เนี่ย ผ้าขนหนูก็อยู่ในตู้เนี่ย นี่นอนอู่ใหม่ ย่าเฮ็ดอู่ให้ มื้อนี้ซื้อเชือกมา เพิ่นมามัดใส่ไม้เพิ่น นอนหลับดีขนาด เพิ่นว่านอนจั่งซี้คือจั่ง มันจั่งคือจั่งอยู่ในแม่อุ้มตลอดแหม มันจั่งใดก็ มันตุ่มบ่ มันตุ่ม
ท่านได้หลับ
บ่
ตาก็ยิ่งดี
กำลังสิหลับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ครับผม กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา เดี๋ยวพาตาหน่อย ตาหน่อยพาย่างไปเบิ่งทุ่งนา ทุ่งนาบรรยากาศหลังจากฝนตก หลังจากฝนตกพี่น้อง เอ้ย บรรยากาศเนี่ย สุดยอดเลย เสียงกบเสียงเขียด ทักทายกันเข้ามาได้ครับผม ทักทาย ทักทายครับผม ผู้ใดอยากเห็นเสียง ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด บัดนี้คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง อ้วนนะ ฝนเพิ่งตกลงไปครับผม ฝนเพิ่งตก เอ้ย อากาศดีครับ อากาศดีมากๆ เลย สุดลูกหูลูกตาครับผม ทุ่งนาอันเขียวขจี น้ำบานไปหน่อย พามาเบิ่ง คุณนัชการ สวัสดีตาหน่อย สวัสดีครับ ฝนบ่ตกบ่ ฝนเพิ่งตกครับผม ฝนเพิ่งตก แล้วเมื่อกี้ครับผม สระน้ำสระน้ำ สระน้ำหน้าบ้านครับผม สวัสดีค่ะป้าดบรรยากาศดีแท้เป็นตาเย็นเนาะ ฝนตกใหม่ๆเย็นดีครับผม เย็นดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อ มาฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่ มาฟังเสียงกบเสียงเขียดอยู่บ้านบรรยากาศ ฝนเพิ่งตกลงไป อากาศเย็นดี พาเน่ๆมา ว่าสิมา เล่นซื่อๆนั่นล่ะบัดนี้ พอดีฝนมันตก ย่าก็เลยบ่ให้กลับก็เลยให้ <laughs> นอน ให้ นอนนำจักคืนว่าซั่นมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะจั่งสิกลับ ร้อยเอ็ด ทักทายกันเข้ามาได้ครับอุ้ยปลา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  ปลาบ่อนพู้นน่ะ ปลาหลายครับผมพู้นน่ะปลาบ่อน อุ้ย ปลาปลา พู้นน่ะเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งปลาเบิ่งปลา ทุ่งนาเขียวขจีโอ๊ยแต่ออกมาไกลเดี๋ยวสัญญาณเน็ตหลุดเนาะ ใช้ Wi-Fi อยู่ <laughs> คิดฮอดเด้อเน่ๆครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม สวัสดีตาหน่อยมาหน่อย น้องแพรว่าไปไสคือบ่เห็นโดนแล้วมา เขาตังอยู่กับลุงครับผม เขาตังอยู่กับลุง อยู่ชลบุรีครับผม รับ รับรับรับ โอ้ย โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่เขามาทักเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีทุกๆคนครับผม เป็นจั่งใดเนาะทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะ ทักทายกันเล่นยามมื้อแลงค่ำๆพี่น้อง กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเราบรรยากาศบ้านเรา ผู้ใดมีโอกาสก็ มาเล่นบ้านเด้อ มาเล่นบ้านมาใส่เบ็ดใส่ขอจักหน่อย น้ำเต็มทุ่งนี่ก็ใส่เบ็ดได้แล้วพี่น้อง หาอยากหากินก็ ง่ายแล้ว บ่อึดจะแนวสิกินครับผม สวัสดีครับกบน้อยสาวกาฬสินธุ์มาทันเนเน่คนสวยนอนตีตะนอยครับผมเนเน่นอนครับผมทางฮ่องกงแดดฮ้อนจ้าครับผม ทางฮ่องกงแดดฮ้อนเนาะอยู่ออสเตรเลีย หนาวหลายอ้ายครับผมสู้ๆครับผมบ้านเฮาลางมื้อก็ฮ้อนลางมื้อก็ อากาศดีช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ ก็พออยู่ครับผมแต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่ว้าย อยู่บ่ได้ล่ะครับผม ทางเมืองนอกอาจสิ หน้าหนาวเนาะอยากมาเจออากาศร้อนแต่ว่าทางเมืองไทยก็อยากเจออากาศเย็น <laughs> ก็ธรรมดาล่ะ คุณแสงเดือนฝนตกบ่ตาหน่อยฝนตกครับผมฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ครับผมเพิ่งหยุดเนาะตกมาใส่ข้าวใส่น้ำตกแรงอยู่เดะครับผม เทิงฝนเทิงฟ้าแต่ว่าดีอย่างบ่มีลมครับผม ดีอยู่บ่มีลมครับ สวัสดีทุกทุกคนครับผมพี่ๆน้องๆเขามาทักทายกันมาคุยมาเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แค่ว่าคือบ่ไปอาบน้ำ ฮะ เป็นหยัง นะ แอะแอะแอะเหี่ยว เหี่ยว
เหี่ยวแตก
เหี่ยวดูคักนี่นี่นี่ กินนมเหี่ยวดูคัก ได้หยังกินแลง มื้อนี้สงสัย สิได้เป็น เขาเอิ้น
เออมึงงั้นแหละเอาเพิ่มเปิด
อิหยังดอก
นะ
แม่บ้านกับข้าวถุงบ่ มื้อนี้สงสัย สิได้กับข้าวถุงครับผมเพราะว่า ฝนมันตกแหม
สวัสดีเด้อจ้ะ
เอาหยังเกาะ
เอาแพมเพิร์ส อยู่ในกระเป๋าแล้วน่ะ เอามาอันเดียวพอเด้อ เห็นบ่ พ่อ
เอานี่บ่
เอาที่บอกเอามาอันเดียว
บ่เห็น หาบ่เห็นหาบ่เห็น เอาคือตื่นเร็วแต่ว่านี่นี่นอนค่าเดียวหนึ่ง
เหี่ยว
พี่สุภาพรสวัสดีตาหน่อยน้องแพรว่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนเด้อจ้า
นี่เปลี่ยนผักออมแป๊บนึงโปอยู่ <laughs> พี่แพรวาผอมลงแล้วสู้ๆจ้าครับผม
รอยลงอยู่พี่น้อง
จอยจอยครับผม เนาะเลี้ยงลูกมันก็ธรรมดาแหละครับผม <laughs> เลี้ยงลูกเพราะว่ายามคืนกะบางเที่ยงกะ ต้องตื่นตลอด ต้องเตรียมความพร้อมตลอดแหม ใส่แพมเพิร์สให้เนเน่จังบ่ตื่นดู นอนได้นานครับผมใส่แพมเพิร์สครับผม แต่ว่าเมื่อกี้บ่ได้ใส่ใส่ผ้าอ้อมมัดเอาก็เลยเหี่ยว เหี่ยวแล้วมันก็เนาะ คุณอภิสิทธิ์สวัสดีครับตาหน่อยพี่แพรวาคุณปู่ คุณย่าไปใส่เนาะ เมื่อกี้ อยู่ครับย่างไปใส่บุเมื่อกี้ว่าวนจะหลานอยู่นี่หลานก็บ่ได้นอนจักเที่ย <laughs> คั่นจะหลานอยู่นี่ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมทักทายกันเข้ามาเล่นนำกันครับผม สวัสดีวัน ศุกร์เย็นๆอากาศเย็นๆนี่สวัสดีค่ะวันนี้
เนี่ยสวัสดี เนี่ยสวัสดีค่ะ
เอ้าหากล้องไม่เจอเหรอ วันนี้
สวัสดีค่ะ
เนเน่มา บ้าน ย่าค่ะ
ไม่เนี่ยนอนอยู่บ้านยายาบ่อยกลับ ฝนมันตกแข้งหลายยาบ่ให้ไป
วันนี้เนเน่มาบ้านย่าค่ะ มาเสลภูมิค่ะ วิวบ้านตาหน่อยสวยครับผมบ้านตาหน่อยติดทุ่งนาหน้าบ้านเป็นสระน้ำใหญ่ครับผม มันก็เลย อากาศดีไหมมันติดทุ่งบัดนี้มันก็เนาะ เมืองไปใส่เมืองเลี้ยวออกนอกทุ่งมันก็สบายตาเย็นตาดีครับผม <laughs>
มันแต่หน่อยติดตรงติดลงสี
หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอมองอะไร โอ้ยมองผ้านั่นเหรอ มองเห็นแล้วเหรอ <laughs> คุณกบหน่อยวะแต่สร้างแท้มาหน่อย <laughs> ครับผม กำลังเห็น กำลังเห็นผ้าแดงๆอหย่างแดงๆเพิ่นสิเมืองครับผม เพิ่นสิเลี้ยวเมืองอยู่หั่นล่ะ แก้มครับผม พี่สมจิตสวัสดีค่ะน้องแพรว่าตาหน่อยน้องเน่เน่กำลังมองเห็นน้องน่ารักจ้าขอบพระคุณครับผม คือปูนะเน่เน่ เมืองไปเมืองมา
ชิงชิง ชิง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 ไอชิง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 เอ้ยมันยิ้ม
<laughs>
เอ้ยมันยิ้ม
เดี๋ยวเข้าบ้าน
ชิง ชิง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 
จักหน่อยก็ เอา
อื
เข้าห้อง
ม
สาวอีสานโคราชสวัสดีจ้าสามพ่อแม่ลูกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
แล้วเดี๋ยวแม่ใส่เกงให้ หนาว
หนาวไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวผ้าห่มออกมาไหม ผ้าห่มนี่ ผ้าห่มกับบ่ได้เอามาให้ลูก <laughs> ห่มผ้าน้ำแม่นี่แหละ ฝนตกแห้งครับผม เสีย จักหน่อยน้ำก็ท่วมแล้วครับ <laughs> ยามแล้งก็แล้งอีหลี ยามฝนก็แห้งแห้งครับผม
เดือนหน้าแล้วน้ำท่วม
เมื่อกี้ฟ้าลง ไฟดับเลย ห้องตาหน่อย แต่ว่าตู้เย็นอิหยังติดหมด แต่หลอดไฟบ่ติด
ฟ้าลงแรงเขาที่จะเละไป
โอ้ย น้องนี่นี่น่ารักมากจ้าขอบพระคุณครับ
เอ้าแล้วขับรถคอเอียงซั่น
ฮะ เมีย
<laughs> อันก็เห็นคอเอียงซั่น
จึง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  เห็นนะ เพิ่นเห็นเพิ่นเหลียวเห็นแล้วเพิ่นก็สิแนมสิจ้องจะ ถ้าแดงๆเพิ่นยังเห็น นะ อาบน้ำเรียบร้อย เอา กางเกงเอียงคือออกไปสิ ฮะ ตัดทรง ยังนี่ บ่กันให้ลูกเนี่ยเนาะ <laughs> บ่กันนั่นนี่ให้ลูกเนี่ย ดีจัง ใส่ ครับผม
อาบน้ำแล้วติลูก
มาเล่นน้ำนองเร็ว น้องเนเน่เป็นตาสั่งจ้าคือตาหน่อยคักจ้าเลข11เลยครับผม <laughs> มึง เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอี ทำหน้าทำตาอะไรอย่างนั้น ทำหน้าทำตาอะไรอย่างนั้น สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำเนเน่น้ำกัน
ชิงชิง
เนเน่มาเล่นบ้าน
ชิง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 
ยาครับผมมาเล่นเสลภูมิ
ชิงชิง ชิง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 
กะว่าสิมา เที่ยวหายาซื่อๆนี่ล่ะ แล้วพอดีฝนมันตกยาก็เลยว่าบ่ให้กลับดอกว่าซั่นก็เลยเดี๋ยวนอนค้างคืน
ฮะ
อยู่บ้านปู่กับย่าหลายๆวันนะคะ เนเน่ น้อยกำลังหน้าฟัดแล้วเนเน่ครับผม ขอบคุณครับขอหอมแก้มเนเน่จ้าครับผม กะพอดีมื้อนี้ตาหน่อย บ่มีงานกับมื้ออื่น วันอาทิตย์ตาหน่อยจังสิมีงานครับผม จังสิมีส่งของไปเอาของ มาเอาของอยู่บ้านย่านี่แหละ ลูกสาวหน้าเหมือนพ่อจ้า จะดีจ้าครับผมขอบคุณครับผม
บ่ ชื่นเฉยบ่
ยามกลางคืนตาหน่อยมึงป๊าด คือหน้าคือกันแท้วะ เดี๋ยวมึง เพิ่นสินอนหลับอุ้ย
หัวเพิ่น
เพราะว่ายามคืนแม่ถ้านอนอยู่ห้องแม่เพิ่นสิเอานอน สิเอาลงนอนนำนะ ตาหน่อยบ่ได้นอนนำลูกเด้ตาหน่อย นอนเทิงเตียงไก่แพรว่านอนกับลูก เพราะว่าเพิ่นกินนมลางเที่ยเพิ่นกินนมข้างนี้เพิ่นก็ต้องพลิกไปทั้งสองข้างแหม คุณแม่สวยเหมือนเดิมแล้วขอบพระคุณครับผม หัว น้องหัวสวยมากเลยค่ะ
หัวงอน
ครับผมกะ ค่อย นอนตะแคงแล้วก็ เนาะกลับค่อยกลับให้น้องเขา กะ
หัวซ้อบ่เพิ่นเอิ้น
เออหัวชอ
หัวงอน หัวมันนูนออกมาทางหลังเลยค่ะ หัวนูนออกมาทางหลัง
เปิดหัวศอก เดี๋ยวให้มึง
หัวหยัง
จักเขาเจ้าเอิ้นหัวหยัง
หัวงอน
เออหัวงอน
พยายามให้นอนตะแคง นอนตะแคงไปตะแคงมามันก็เป็นจังซี่
หันหน้ามานี่เด้ ลูก <laughs> จึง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 เอ้ยหลับตาด้วยหลับตากวนอีกหลับตากวนอีก
อะชิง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 
หลับตากวนอีกจึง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  จึงจึง เห็นไหมพี่น้อง หลับตากวนพร้อมเด้ นักเลงหน่อยตัวครับ นักเลงหน่อย <laughs> นักเลงของพ่อ อ่ะ นอนลง เดี๋ยวพ่อจะเอาเข้าห้องแล้ว หนูอยากอุ้มอ่ะกินนมกินนม กินนมกินนมก่อน ได้หยังกินแรงตะหน่อยได้เวลาแล้วหาแนวมาแก้จักหน่อย <laughs> ครับผม เริ่มสิเปรี้ยวปากกันติ ให้เด็กนอนคว่ำ จะได้สวยครับผมขอบคุณครับผม
มันเป็นหยัง
กะเนาะพี่น้องกะทักทายกันตอนแรงๆขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ช่วงแรงๆช่วงนี้แต่หน่อยก็สิมาไลฟ์สดทุกเหยียบทุกมื้อล่ะ
โอ้ยต้องเข้าไปใส่เบิด
แม่พุธสวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่พุธสวัสดีค่ะเนเน่ไปบ้านย่าหรือลูก
เข้าไปใส่นี่นี่
ตาหน่อย ยายสบายดีบ่สบายสบายดีครับผมน้องได้จักโลแล้ว นั่นที่ น้องยังบ่ทันไปสั่งอยู่ครับผม เพราะว่าหมอ2 เดือนจังไป ฉีดวัคซีนแม่นบ่ แม่นครับผม2 เดือนเพิ่นจั่งสิไปฉีดวัคซีน
อาจจะได้3-4 โลนี่ล่ะ
ประมาณนั้นล่ะครับผม เพราะว่า ก็บ่ได้พาไปไสเลยโรงบาลอิหยังก็บ่ได้พาไปครับผม ก็เลยบ่รู้ว่าน้องได้จักโลแล้วเนาะ ครับผม ตาชั่งเราสั่งได้บ่ ตาชั่ง ตาชั่งนั่นน่ะตาชั่งสั่งของ
สั่งของนะ
เออ ฮะ
เราจะสั่งนิดหน่อย
ติ อ๋อติ <laughs> นึกว่าเอาแต่สั่งของ สั่งได้พี่ควรเรียนสวัสดีครับสวัสดีจ้า ตาหน่อยและน้องแพรวานี่คุณยายหายหรือยัง ตาหน่อยหายแล้วครับผม สวัสดีจ้าตาหน่อยแพรวา น้องนี่สวัสดีครับพี่นิด
สวัสดีทุกคนด้วยจ้า
หลานเสียสีเทาผมยาวข้างหลังเป็นตา ชั่งจ้ำม่ำ <laughs> อีกผู้หนึ่งบ่ครับอันนั้นน้องไม้ครับผมอีกผู้หนึ่งน้องพิมพ์ ดื้อแห้งครับผม บ้านเฮาฮ้อนบ่ตาหน่อยบ่ฮ้อนครับแม่
ก็
<laughs>
เอารถจอดไว้หันละ ไปร้านค้า
บ้านเฮาบ่ฮ้อนครับผมฝนเพิ่งตกครับผมแม่ บ้านเฮาฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นี่ โอ้ซื้อบั้งไฟมาให้ลูกบ่
บ่แต่ปีกาย
ฮะ
บ้านต้องมีการ
ให้การเอง
โอ้ย
ลูกสาวเหมือนพ่อ แต่สวยเหมือนแม่จ้าครับผมขอบพระคุณครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะทักทายกันเดี๋ยวตะหน่อยไปเตรียมของเตรียมหยังให้แพรว่าไปซื้อของซื้อหยังให้แพรว่าไปอาบน้ำก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆทักทายทักทาย
แล้วใครกูจะกิน
เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมไปแล้ว
หาพ่อจ้า
กรุงเทพฝนตกทุก บ่าย จะเริ่มมืดมาแล้วตอนนี้ก็มืดตึ๊บครับผม ตกมาแล้วกรุงเทพแห่งดีครับผม <laughs> เย็นครับผมสวัสดีจ้าครับ พี่นิดเนาะครับผมไปก่อนสวัสดีครับทุกคนครับผม
โอ้